ชาชาของเรามาจากทางใต้จะหอมหวานนุ่มเข้มข้นมากเลยค่ะโรตีของเราคือใช้เนยที่สดใหม่หอมมากเลยค่ะเราขอแนะนำโรตีข้าวโพดอบชีสอะค่ะคนจะชอบทานมากกินคู่กับชีสอร่อยลงตัวมากที่โชว์วิปครีมฝอยทองอะค่ะจะกรอบๆสดชื่นอร่อยมากนะคะผักขมอบชีสค่ะเวลาตักขึ้นมาเนี่ยจะมีชีสเยิ้มขึ้นมาเลยค่ะสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้กินโรตีฟรีเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่รัฐค่ะจากกูโรตีชาชักสาขาท่าข้ามนะคะเปิดมาสองเดือนกว่าแล้วค่ะชาชาของเรานะคะคือมาจากทางใต้จะหอมหวานนุ่มนะคะเวลาชักแล้วจะมีฟองขึ้นมานะคะกินแล้วอร่อยเข้มข้นมากเลยค่ะโรตีของเราคือใช้เนยที่สดใหม่หอมมากเลยค่ะ ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่เนี่ยจะสั่งโรตีข้าวโพดอบชีสอะค่ะคนจะชอบทานมากเพราะว่าสดใหม่จากไร่ค่ะข้าวโพดของเราจะออกหวานนะคะกินคู่กับชีสจะอร่อยลงตัวมากขายดีก็เป็นที่โชว์วิปครีมฝอยทองอะค่ะเพราะว่าจะกรอบๆกินคู่กันแล้วสดชื่นอร่อยมากนะคะเมนูที่สามเราขอแนะนำเมนูคนรักสุขภาพนะคะบางคนก็ชอบทานผักอะค่ะผักขมอบชีสอะค่ะรสชาติก็จะไม่หวานมากนะคะจะออกหอมชีสเค็มนิดนึงค่ะเวลาตักขึ้นมาเนี่ยจะมีชีสเยิ้มขึ้นมาเลยค่ะ ที่เด็กๆชอบสั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตมตำนะคะว่ามีเนยมีชีสมันจะออกเค็มๆมันๆค่ะโรยด้วยไมโลก็ได้นะคะก็แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะคะเลือกได้เลยค่ะนอกจากโรตีแล้วเรายังมีจานด่วนให้ลูกค้าเลือกทานนะคะมียำไก่แซ่บค่ะยำมาม่าทะเลแล้วก็ผัดกะเพราเนื้อนะคะและยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายค่ะอากาศร้อนๆถ้าไม่อยากออกจากบ้านก็สั่งเครื่องดื่มผ่าน ไลน์แมนได้นะคะในไลน์แมนก็มีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเพียบเลยค่ะสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีให้กินโรตีฟรีเลยค่ะ